สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับ Action Base 5 นะ อันนี้เป็นรุ่นที่ 5 ของเขานะ ซึ่งก็จะเหมาะกับ 144 นะ แต่ว่าก็ สามารถที่จะใช้กับรุ่นอื่นๆได้ด้วยนะ ถึง 1:100 ได้เลยนะ ไม่รู้ 1:60 ได้ไหมนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน เขาก็จะมีขาตั้งที่ มันจะไม่เหมือนกับของชุด Action Base 2 ที่ได้ทำให้ดูไปแล้วนะ สำหรับตัวที่ไม่มีให้เสียบก็สามารถใช้อันนี้หนีบเอาก็ได้นะ แบบหนีบขาหนีบเอวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้อันเดียวประกอบได้2ตัวเลยเหรอ ก็ดีเลย <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะ ก็น่าจะใช่นะ ถ้าดูตามคู่มือเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ตัวได้นะ ดีเราก็ประหยัดนะ 1 อันได้2ตัวเลย แล้วก็สำหรับรุ่นเนี้ยนะ ก็ไม่ต้องใช้น็อตแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะแข็งแรงเท่ากับอันที่2ไหมนะ เดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาประกอบกันนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เท่าที่ดูระหว่างตัดออกมาเนี่ย สามารถที่จะจัดได้ค่อนข้างเยอะนะ เราก็จะต้องประกอบขาตั้งนะ อันนี้ต้องลำดับ ชิ้นงานตาม ในที่มัน บอกแล้วนะ โอ้อย่างนี้นะ โอเค ก็จะ1 2แล้วก็ประกอบล็อกเข้าไปนะ เวอร์ชันนี้จะไม่มีการใช้น็อตนะ มันก็จะได้ชิ้นรูปร่างแบบนี้มาใช่ไหม พอเราดันอันนี้เข้ามามันก็จะล็อกเฟืองให้มันขยับไม่ได้ แล้วก็ดันเฟืองลงมาอย่างนี้ นี่ดันเฟืองตรงนี้ลงมา แล้วเราก็จะเอียงมันได้ ก็เป็นอย่างนี้นะ ก็จะได้ชิ้นที่หน้าตาคล้ายๆกันมา2อันนะ ชิ้นนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะ แล้วก็สามารถปลดล็อกเพื่อเอียงได้เหมือนกันนะ ชิ้นที่3นี่เขาเป็นแกนใสๆ แล้วก็ติด แกนเข้าไปอย่างนี้ ก็จะขยับได้แหละ แต่แบบ อันนี้ฝืดน่ากลัวนะเนี่ย กลัวหักจังเลยอ่ะ ขยับได้ด้วยความฝืดแบบ ค่อนข้างน่ากลัวนะ อันนี้ขยับดีๆนะ เดี๋ยวแบบหักแปะคามือ แล้วก็ชิ้นฐานอันนี้นะ สำหรับขาหนีบอันนี้เนี่ยมันจะมีเขี้ยวเล็กๆนะ เราต้องหันให้ไปตรงรูก่อน สอดเข้าไปข้างในอย่างนี้ปุ๊บ ผ่านเขี้ยวล็อกแล้วเราค่อยบิดมาได้อย่างนี้นะ ก็คืออย่างนี้ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนี้ตรงร่องนี้ ค่อยบิดล็อกเข้ามาหลังจากที่มันเข้าไปละ ไม่งั้นก็คือมันจะหลุดได้ว่างั้นเถอะ โอเค เสร็จแล้วชิ้นที่ใช้วางเป็นฐานก่อนจะประกอบขึ้นไปพวกเสากระโดงพวกนั้นก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นอย่างนี้นะ ก็จะมาแปะใส่ฐานอันนี้นะมันจะมีรูๆให้ใช่ไหมโดยที่อย่างเช่นอันนี้ เราก็เสียบลงไปได้เลยอย่างนี้ อยากให้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียบตรงนี้ ถ้าเราอยากให้มันไปอยู่ที่อื่นเราก็ดึงออกมาเสียบรูอื่นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นเจ้าชิ้นกลมๆมันเนี้ยเราจะต้องใช้ฐาน เป็นกลมๆอีกอันหนึ่งเสียบประกอบมันเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะมีหมุดด้านล่างขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ โอเคเนาะ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดในเซตเราจะมีทั้งหมด3อันอย่างนี้นะ ก็มีทั้งหมด3อัน สำหรับฐานอันนี้เนี่ย รูข้างในเขาจะเป็นรูแปดเหลี่ยมนะ แต่ว่าถ้าเป็นฐานกลมเนี่ยเขาจะเป็นรูวงกลมนะ เวลาเราจะประกอบใช้งานเนี่ยเราก็มาดูนะเราจะมีฐานที่เป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยมี2อัน แล้วก็มีฐานที่เป็นวงกลมอยู่3อันนะ แล้วก็ยังมีตัวยึดมากมายหลายแบบนะที่ให้เราเอามาผสมผสานกันเพื่อไปจับ gundam ของเรานะ อย่างเช่นว่า อันนี้จะเป็นตัวที่ไปเสียบตรงระหว่างขาของ gundam เราใช่ไหม เขาจะมีให้2ไซส์นะเป็น6มิลกับ7มิล อันนี้เป็นฐานเสียบแบบมียื่นออกมาเพื่อให้มันไม่ติดขามากเกินไปนะ ไอชิ้นกลมๆเล็กๆเนี่ยบอกว่าเอาไว้ติดพวกอาวุธนะมันก็น่าจะแบบเสียบพวกที่จับปืนหรืออะไรอย่างนี้ได้นะ อันนี้เป็นหมุดแบบสั้นๆนะอันเดียวนะ อันนี้บอกไปแล้วว่าใช้หนีบขาหนีบเอวอะไรเงี้ยนะ ส่วนพวกนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่แบบว่าเอามานั่งแบบดูว่าอยากจะเสียบอันไหนเข้ากันไหนอะไรเงี้ยมันจะได้ใช้ได้หลากหลายนะ สมมุติอยากใช้อันที่เป็นแปดเหลี่ยมก่อนนะ เราก็เอาขาที่เป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย ชึบ ฮะ มันก็จะอยู่ในร่อง เสร็จแล้วถ้าเราอยากขยับมันใช่ไหมเราอยากเอียงมันเราก็ดันตรงนี้ จึ๊บลงมา เอียงได้ละ เอียงจนเป็นที่พอใจเสร็จก็ ล็อก ตามเฟืองของเขานะ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้อีกอันนึงนะที่สามารถจะเชื่อมกับตรงนี้ได้มันแกะออกได้นะดันเข้าไปอึ๊บ ให้มันมีฟันเฟืองตรงนี้ด้วยนะ ก็หันมา เสร็จแล้ว ใช้ชิ้นที่เหมือนสะพานเนี่ยที่มันพอดีกันวางลงไป ให้มันเข้าร่องอย่างนี้ มันก็จะแข็งแรง เท่านี้เขาก็จะแข็งแรง ปรับองศาได้2จุด ก็คือ1ตรงนี้ อยากปรับองศาขึ้นมาอีกก็ปรับขึ้นมา ตรงๆนี้ก็ได้ แต่มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะมันก็จะตรงๆเฉยๆมันไม่มีอะไรดันกัน มันก็จะต้องเอียงหน่อย มันก็จะได้สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็ปรับเตี้ยปรับสูงได้นะ เสร็จแล้วหัวด้านบนเนี้ยมันไม่ตั้งตรงใช่ไหมเราก็ปรับเหมือนกัน ปรับแงะเฟืองมาก่อนอึ๊บ แล้วก็ปรับ ให้มันตั้งตรงขึ้นมา เราก็ล็อกนี่เรียบร้อยครับแค่นี้มันก็จะตั้งตรงขึ้นมา ส่วนเจ้าชิ้นกลมๆเนี่ยก็ทำ ใช้นี้เสียบก็ได้ หรือจะไปเสียบแค่ตรงนี้เฉยๆอย่างนี้ก็ได้ ก็ทำได้หมดนะก็แล้วแต่จะออกแบบ หรือว่าถ้าเราอยากแยกชิ้นนี้ออกมาต่างหากนะ เราก็ใช้ขาตั้งอันเนี้ย เสียบเข้าไปตรงรูนี้ก็ได้ มันก็คือมันมีความหลากหลายในการทำงานนะ ก็เดี๋ยวจะลองประกอบแบบตัวเดียวให้ดูก่อนแล้วก็ประกอบแบบ2ตัวให้ดูนะ ก็ยกตัวอย่างการจัดอย่างเช่นว่าเจ้ายูนิคอร์นตัวเดิมเนี่ยนะก็ตั้งเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ รู้สึกว่าทำงานไม่สะดวกนะกว่าจะนั่งจัดองศามันได้เนี่ยเหมือนเราต้องมานั่งคิดว่าแบบจะประกอบชิ้นไหนกับยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราประกอบ2ตัวก็ได้นะเดี๋ยวเราลองมาประกอบ2ตัวกันนะ ก็ให้ดูนะว่าเจ้าเซตเนี้ยสามารถประกอบได้ทั้ง3ตัวเลยนะ <laughs> โคตรคุ้มค่านะก็มีข้อดีตรงที่ว่าสามารถจะเล่นแบบ เอา2ตัวหรือ3ตัวอะไรเงี้ยก็ได้นะมาประกอบอาจจะเป็นอาวุธบินก็ได้หรืออะไรก็พอได้อยู่นะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันใช้งาน ไม่สะดวกเลยนะเมื่อเทียบกับอันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเรียบง่ายไงมันตัวเดียวแล้วมันแบบมันดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าออกใช่ไหม แต่ว่าสำหรับเซตเนี้ยเราจะต้องค่อยๆประกอบมันนะ อยากใช้ชิ้นไหนแล้วก็มานั่งคำนวณความสูงค่อยๆขยับขยับมันซึ่ง มันไม่ค่อยสะดวกนะแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคือ มันดีถ้าเราขยันแบบค่อยๆมานั่งจับมันอะ แต่ว่าชิ้นงานมันก็มีจำกัดใช่ไหมเราก็ต้องนั่งคิดว่าเอ้ย ชิ้นนี้เอามาแค่ตรงนี้พอดีอันนี้ก็จะไปพอดีกับอันอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็สรุปว่า มันก็มีข้อดีในตัวของมันเองอยู่นะเมื่อเทียบกับราคาก็คือประกอบได้หลายตัวหลายชิ้นงานในอันเดียวกัน แต่ถ้าเราจะเล่นตัวเดียวแบบว่าแค่ยืนเฉยๆไม่ได้มีพ็อปอะไรมากก็จริงๆอันนี้สะดวกกว่าเยอะนะ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็จะขอจากลากันไปเท่านี้ก่อนนะคือมันเป็นเซตที่ดีนะถ้าเราอยากจะประกอบหลายๆตัวแบบด้วยเพียงเซตเดียวอะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงในการค่อยๆเลือกแล้วก็จัดว่าฉันจะใช้ชิ้นไหนประกอบกับชิ้นไหนดีให้มันพอดีนะความสูงก็จัดยากนิดนึงแต่ก็จัดได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ